โอ้ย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  หวิวดีเหมือนกันนะท่านผู้ชม สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม เราก็มาอยู่กันในเกม Euro Truck Simulator Map Japan Truck นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลงเขากันนะครับผม เราจะลงเขาอากินะครับผม <laughs> เขาอากินะโคตรเคี้ยวเลย แต่พีที่แล้วนะ เราไปทางลัดนะ ไม่มีอะไรเลย ทางลัดที่ไม่น่าลัดครับผมจำไว้นะท่านผู้ชม เราโหลดแบบนี้มาเล่นอย่าไปแบบผมนะ ทางลัดที่ไม่น่าลัด ทางลับที่ไม่น่าลัด โอเคครับผม รอบนี้เราจะมาลงเขากันนะครับ ลงเขาที่มันแบบคดเคี้ยวแล้วก็ ซ่อมถนนกับ ทางที่มันคดเคี้ยวนะครับ ทางแคบเอาง่ายๆเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะผ่านได้ไหม ผ่านไม่ได้ก็กดไปอู่เลยไปซ่อมรถ รอบนี้ผมเอากระจกข้างมาด้วยนะ ผมต้องกด F2 กระจกข้างไว้ฝั่งซ้ายนะ เพราะว่า ทางมันแคบอะต้องแบบเป็นตัวช่วยนิดนึง เพราะว่าไม่งั้นไปหันกล้องมันไม่ทันไงท่านผู้ชม อย่าลืมนะครับผม เกมนี้ก็ แมป เจแปนนะครับผม ตรงนี้ยังไม่เท่าไหร่หรอก มันเป็นอุโมงค์ยาวๆอันนี้มันเป็นอุโมงค์ที่มันเจาะทะลุชั้นหินใช่ไหม มันเหมือนหินมากเลยนะ เนาะน่าจะใช่อ่ะ โอเค ข้างหน้ากำลังจะเข้าสู่ทางหารือโหดนะครับผมท่านผู้ชม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะว่าจะผ่านไปได้ไหม อุ้ยรถมันไหลลงดิ อ๋อโอเค เอาล่ะ เดี๋ยวมาดูโค้งแรกนะครับว่า เราจะผ่านไปได้ไหมท่านผู้ชม ถนนเป็นงูเลย เผื่อหน่อยนะ เผื่อหน่อยนะ โอเค ตีวงครับตีวง เฮ้ยได้ได้เนี่ยมันกว้างอยู่นะท่านผู้ชม ดูดิดูภายนอกเลย เห็นไหมผมว่ามันกว้างนะเบาหน่อย เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ เออผมว่าโอเคอยู่เนี่ยจะได้อยู่ ตรงนี้เราต้องดูนะครับเส้นทางผมจำไม่ได้แล้ว ผมขึ้นมาจาก EP ที่แล้วผมจำไม่ได้แล้วว่ามัน ไปไอ้นี่ตรงไหนแบบไป เบียดตรงไหนไปปิดตรงไหน ซ่อมทางตรงไหน ค่อยๆไหลลงนะครับอันนี้ผมจะชิดซ้ายนะ ชิดซ้ายนะครับผม เพื่อเวลาเลี้ยวแล้วพ่วงเราไม่ตกนะครับ ได้อยู่ตรงนี้กว้างผมถือว่ากว้างนะ ถ้าลากขึ้นคงมันนะท่านผู้ชมอันนี้ลากลงนะ ลากลง ข้างหน้าละมั้งทางเริ่มแคบแล้วแหละ โอ้ยเนี่ย โอ้โหเราต้องเบียดเลยนะท่านผู้ชมนี่เราต้องเบียดเลยนะ โอ้ย ค่อยๆดีกว่านะ โอ้โหพอดีคัน พอดีคันดู พอดีคันนะผู้ชม โอ้ทรมานคนขับไม่ใช่เล่นนะเนี่ย โอ้โหนี่ถ้าเป็นของจริงนี่คนขับต้องฝีมือมากๆเลยนะ คือในเกมมันยังง่าย ตรงนี้ไหลทางมันเปิดครับผมให้เราได้จิ้มหัวไปนะนี่ ต้องเล็งก่อนนะเราจะไปทางไหนได้นะโอ้โหตรงนี้ก็ทำทางนะผู้ชม ได้อยู่นะก็คือไม่หนักหนาสาหัสเท่าไหร่นะถามผมอะ คือถ้าเรากะระยะดีๆมันก็น่าจะไปได้แหละ ค่อยๆเอื่อยนะ โอเค เอาตรงนี้เป็นขึ้นแอ่งนะผู้ชมขึ้นเนิน โอ้ โอเคผ่านไปได้ช่วงแล้วครับผมก็ไม่ยากอยู่ว่า ก็ไม่ยากนะถามผม เดี๋ยวตีวงเลยถนนนี้เป็นของเราคนเดียวครับผม เฟี้ยวเลยเฟี้ยวเฟี้ยวครับผม อุ้ยโอ้ย ดีนะไม่โดน damage นะผู้ชม โอ้ย คือเอาง่ายๆนะเป็นของจริงแล้วการชนแหกไปแล้ว โอ้ยยิ่งแคบลง ก็ดีคันนะท่านผู้ชม ดีนะไม่มีลากขึ้นโอ้โหถ้าลากขึ้นน่าจะทรมานอยู่ แต่ตัวนี้ที่ผมทุกมานี่21 ตันนะท่านผู้ชม โอ้ยเดี๋ยวนี่หว่าโอ้ยโอ้ย คือผมเผื่อตลอดอะ ซิ่งซิ่งซิ่งเลยซิ่งได้ หมดแล้วหมดแล้วหมดท้ายนี้แล้วแสดงว่าเอาสบายเขาทำมาพอดีครับ โอ้ลงเขาลงเขา โอเคผมเอา F2 ออกแล้วนะท่านผู้ชมเพราะผมถือว่ามันหัวกระจกข้างออกแล้ว ถือว่ามันเราผ่านพ้นมาแล้ว นี่ซิ่งเลยซิ่ง โอ้ยซิ่งแล้วเว้ยซิ่งแล้วเว้ยโอ้โหลงเขา โคตรสุดครับผม
ความเร็วเกิน กรุณาลดความเร็ว
โอ้ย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 
เตรียมเลี้ยวซ้าย
วิวดีเหมือนกันนะท่านผู้ชม
ความเร็วเกิน กรุณาลดความ
โอ้ยเฮ้ยวิวดีว่ะเมื่อกี้เนี่ย
เลี้ยวซ้าย
วิวดีนะท่านผู้ชม เป็นไฟแดงนี่หว่า จะปาดระพืชเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวกี้ดิเดี๋ยวมาแล้ว เดี๋ยวยังเดี๋ยวยัง แล้ว โอเค ก็มันดีนะ
ใช้ความเร็วเกินกรุณาลดความเร็ว
ใส่แล้วจ้าเรื่องความเร็วไม่เป็นไรที่นี่ค่าปรับถูกครับ เราจะปฏิบัติตามกฎนะครับ เท่าที่เราจะทำได้
ความเร็วเกินกรุณาลดความเร็ว
โอ้โหแซงไม่ได้นะครับทำอะไรไม่ได้เลย ตามได้เหรอท่านผู้ชม เอาหน่อยรับหน่อย โอ้เราไม่ผมได้ใส่แต่ลมโอ้ว่าแล้วทำไมเงียบจัง ออกไปเรียนชาวบ้านเขาเลยนี่ เผื่อไว้เผื่อไว้ โอ้ยถ้าใส่ลงนี่มันนะเนี่ย โอ้โหขึ้นไม่ทันท่านผู้ชม โอ้ยขึ้นไม่ทัน แซงเว้ย แซงเว้ยแซงเว้ยแซงเว้ยลงเขาลงเขา รูดยาว อย่ามีรถสวนนะอย่ามีรถสวนนะ เบาเบาเบา เนี่ยสันดานอย่างนี้ใช้ในชีวิตจริงไม่ได้นะครับท่านผู้ชมตายห่าก่อนไม่ทันได้โตหรอก ครับลูกครับดอกโอ้โหยังทัน ยังทันยังทัน คือช่วงลงเขาผมว่ามันอะโหถ้าแบบ มีแมปเขาดีๆต้องหานะแมปภูเขาอะไรอย่างเงี้ยที่แบบขับมันๆอะ เมื่อกี้ผมรู้สึกว่าผมจังหวะลงใส่ลงเขาว่าสนุกดี อืดหน่อย โอ้ตรงนี้ทำไทยแล้วครับ
ความเร็วเกินกรุณาลดความเร็ว ความเร็วเกิน
เฮ้ยนี่อะไรอ๋อตรงนี้ก็ส่งสินค้าได้เหมือนกันนะท่านผู้ชม
กรุณาลดความเร็ว ความเร็วเกินกรุณาลดความ
เราตรงนะ
ตรงต่อไป
แซงแซงแซงแล้วจ้าเฮ้ยมีเซเว่นด้วย โอ้น้อยมีรถเซเว่นด้วยท่านผู้ชม
ซ้าย เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย
โอ้โหไฟแดงครับท่านผู้ชม โอ้แต่ตอนลงเขาโคตรเลยโคตรมันเลยท่านผู้ชม ถึงแม้มันจะเป็นแค่ระยะทางสั้นๆนะแต่ผมก็ชอบนะ หวังว่าท่านผู้ชมจะชอบเหมือนกันนะครับ รถอะไรวะเนี่ย รถอะไรเนี่ยท่านผู้ชม นี่ผมขับรถเปิดกระจกแล้วเนี่ย ดูดิ ปึ๊บ ปิดกระจก ปึ๊บ
ซ้าย เลี้ยวซ้าย
อ๋ออย่างงี้อย่างงี้ ปึ๊บ
เลี้ยวซ้าย
นี่ปิดไปครึ่งนึงก็เท่เลยโอเคเลี้ยวซ้ายจ้าเลี้ยวซ้ายรู้แล้วจ้า แดงจ้าเลี้ยวไม่ได้จ้า ระยะทางอีก145นะครับผมว่าเราก็น่าจะวิ่งอ๋อเขียวแล้วแหมมุดแต่พูด เราก็น่าจะโอเคอยู่ละ ผมขอทำความเร็วนะครับท่านผู้ชมมันจะได้แบบไอ้นี่หน่อย คือถ้าเราแบบจะเรียกว่าไงอ่ะก็ทำความเร็วในระดับที่เรียกว่าเราเอาอยู่ท่านผู้ชม
ซ้าย
เฮ้ยผมจะซ้ายโห
ซ้าย
ติดรถเก๋ง ต้องมานั่งกดเองครับผมท่านผู้ชม
เลี้ยวซ้าย
ไปดิกดแล้วอ่ะ เอ้ย ที่รถเก๋งวางสนุก จะออกซ้ายออกไม่ได้ติดรถเก๋ง โอเคเดี๋ยวเราจะไปส่งงานกันนะครับ
ความเร็วเกิน
อีก 144นะครับผม
กรุณาลดความ
มาแล้วมาแล้วจ้า ตีนผีมาแล้วจ้า
ความเร็วเกิน
นี่หัวลากตีนผีมาแล้วจ้า
กรุณาลดความเร็ว
โอ้ยอืดเลยไม่เหมือนตอนขับลงเขาเลย ยังขึ้นเร็วกว่าหน่อยนะ โอ้โห
ความเร็วเกิน
โอ้โหขึ้นไม่ทันนะผู้ชม
กรุณาลดความเร็ว
ขึ้นอืดอ่ะไม่ทันใจอ่ะใช้คำเนี้ย ไม่เป็นไรเราไหลแล้ว เราไหลแล้วอ๋อลืมไปรถเราจะพังด้วยเราต้องไปหาที่ซ่อมรถด้วยนะเนี่ย เราก็ต้องสงสารมันนิดนึง
ความเร็วเกินกรุณาลดความเร็ว
เบรกแล้ววะ มุดเลยมุดออกซ้ายเลย มันไงไปตบชาวบ้านชาวช่องเขาอีกแล้วนิสัยไม่ดีเลยคุณกุ้ง
ความเร็วเกิน
นิสัยไม่ดีเลยนะครับผม
กรุณาลดความเร็ว
ไม่ขึ้นแล้วท่านผู้ชมมันไม่ไหวมันหนัก แล้วรถเราก็มีความเสียหายอยู่ด้วยนะ เอ้ยเด็กแว้นเด็กแว้นเด็กแว้น เด็กแว้นเด็กแว้นเด็กแว้น เฮ้ยเด็กแว้นไปไหนแล้ววะ นี่เด็กแว้นเด็กแว้นเด็กแว้น แกเด็กแว้นแกเด็กแว้นอ๋อแกเด็กแว้น แกเด็กแว้น ผมอยากดูเด็กแว้นนะผู้ชม เอาไหนอะโอ้ยไหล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 เด็กแว้นตายห่าแล้วมั้ง นี่เด็กแว้นดูชมดู เด็กแว้นว่ะ โอ้ยไหลไหลไหล มันก็ทำมอไซค์สวยอะ เออเสียเวลา เสียเวลาแล้ว โอ้โดนแซงเป็นตับเลย โดนฮีโน่แซงด้วย โอ้โห เอามาเสียเวลาอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้แหละ ขึ้นหน่อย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  ขึ้นหน่อยครับโอเค ไม่ทราบเด็กแว้นมันแซงเราไปยัง จะแซงไปแล้วเอ้ยยังไม่ใช่แซงเลย ผมจะทิ้งมันมาไกลแล้ว121 กิโลนะครับผมจะเอาให้จบภายใน EP นี้121 กิโล รวดเดียวเลยยิงให้มันถึงไปเลย
เกินกรุณาลด
เราอาจจะซิ่งกันนะครับ อุ้ยเครื่องดับ แซงซ้ายไปเลยครับผม
ความเร็วเกินกรุณาลดความเร็ว
เราจะให้มันจบเร็วที่สุดครับ ตีไฟฟ้าไปไอ้น้องอย่ามานะโอเค ไหลหน่อยไหลหน่อยพ่อหนุ่ม ไหลหน่อย ไหลให้หน่อยโอเค
กรุณาลดความเร็ว
โอเคครับผม มุดแล้วมุดแล้ว แม่กดทางแล้วฮีโน่ ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า120แล้วจ้า มาแล้วเว้ย ไม่น่าจะพ้นนะท่านผู้ชมโอ้ยพ้นพอดีแหละ ยกนิดนึงโอ้โห ผมยกนิดนึงตูดเขาเต็มๆเลยท่านผู้ชม นึกว่าพ้นนะ โอ้โห ซ่อมรถกี่บาทวะเนี่ย จะแดงทั้งคันอยู่แล้วพังไปครึ่งคันแล้ว ซ่อมรถกี่บาทเนี่ย ปรับเฮียๆแบบนี้นะท่านผู้ชม แต่ผมกี้โยกคิดว่าพ้นแล้วนะ นั้นติดนิดนึง แล้ว30ไหลครับผม35 36โอ้โหดูนี่มันขับ เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาโอ้โหดีไม่สอยมันนะ นี่นะครับเราตีด่วนนะครับผม ตีด่วนมาจากเขาอากินะนะครับผมมาส่งเต้าหู้1คันรถนะครับ <laughs> อุ้ยค้างเลยเมื่อกี้นี้กระตุกเลย
ชิดซ้าย จากนั้นใช้ทางออกด้านซ้าย
140 แล้วจ้า ใช้ทางออกด้านซ้ายนะครับ
ใช้ทางออกด้านซ้าย
เบาหน่อยนะ เดี๋ยวคว่ำไม่คุ้มมัน เอาที่พอไปไหวนะท่านผู้ชม ขึ้นเขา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 ไปต่อยาวๆ ตีด่วนครับผมตีด่วนเดี๋ยวเต้าหู้เสียครับผม เอารถผมเข้าได้11เกียร์นะท่านผู้ชม เกียร์12พังไปแล้ว เนี่ยเข้าไม่ได้แล้ว โอ้ยล่าพังเกียร์ไปเลย เนี่ยผมเข้าเกียร์12ไม่ได้นะ ได้แค่เกียร์11เข้าไม่ได้วะ ทำยังไงก็ไม่ได้ เฮ้ยตรงนี้ข้างล่างทางมาแล้วยึกยือยึกยือดีเหลือเกินแล้วเนี่ย ก็ดีเหมือนกันขับขี่ปลอดภัยมีแค่11เกียร์ครับผม แล้วพังมันเกียร์ไปเดี๋ยวเกียร์11พังแล้วก็ไปใช้เกียร์10โอ้ยโอ้โหพี่แกเล่นอย่างนี้
ความเร็วเกิน กรุณาลดความเร็ว
เอาไงวะ โอ้โห โอ้โห ออกมาเร็วแหละอันนั้นกระแสบแล้วเกินโยกฟุบออกมาเลย โอ้โห11เกียร์นะยังมีอยู่11เกียร์อยู่นะ ต้องซ่อมอ่ะ
ความเร็วเกิน กรุณาลดความเร็ว
เขาบอกว่าเราใช้ความเร็วเกินกำลังลดความเร็วและข้างหน้ามันไม่เร็วอ่ะ 47 กิโลครับผม ข้างหน้าเรามันซูเปอร์ป่ะ เหมือนซูเปอร์ตัวใหม่แล้วก็ทำน่าใช่นะเป็นซูเปอร์ตัวใหม่ เมืองโทคุชิมะนะครับชิมะ โทคุชิมะเหรอใช่ไหมเอ้ยมึงเบรกแล้ววะ เหมือนแม่งแกล้งอ่ะ เหมือน AI แม่งแกล้งเราอ่ะแม่งแกล้งเราเว้ย ไปจี้ตูดหน่อยแม่งแตะเบรกจึ๊กเลยนิสัย
ความเร็วเกินกรุณาลดความเร็ว
เอ้ยเหลือตั้ง42เองนะเว้ยแทนที่จะได้แซงได้ไป แม่งตามอยู่อย่างเงี้ยโหยเสียเวลาจริง เราคงต้องขับกันตามเข้าไปอย่างเงี้ยท่านผู้ชม ตามจนถึงจุดหมายแล้วมั้งเนี่ยแต่ไม่เป็นไรเหลือ39กิโลนะ เฮ้ยทางมีทางให้แซงแล้วโอ้โห ป้าเนี่ยก็เปรี้ยวดีเหลือเกินนะเราเนี่ย
ความเร็วเกิน
เปรี้ยวดีเหลือเกิน
กรุณาลดความเร็ว
มาแล้วจ้า รอบเครื่องพี่มาแล้วจ้าบูทพี่ติดแล้ว11เกียร์ โอเค
ความเร็วเกินกรุณาลดความเร็ว
เอาไปขับมาง่วงแล้วท่านผู้ชม โอ้ความเร็วมันตกไปเรื่อยๆนะเหลือ105ตอนเนี้ย
ความเร็วเกินกรุณาลดความเร็ว
อยากจะกระแทกให้กระเด็นไปเลย เฮ้ยเหมือนรถมันอืดๆหรือมันขึ้นเนินวะขึ้นเนินมั้งเนี่ย
ความเร็วเกินกรุณาลดความเร็ว
โอ้ยเฮ้ยตรงนี้มันก็เป็นทางลงได้หรือเปล่าเนาะ ผมว่าเดี๋ยวเล่นดูหาทางลัดวิ่งกันดีกว่าท่านผู้ชม คือถ้าเจอทางลัดตรงไหนแล้วก็แวะเลยแล้วก็หักออกเลยท่านผู้ชม โอ้โหผมขี้เกียจตามมาเนี่ย
ความเร็วเกิน กรุณาลดความเร็ว
24 กิโลเองโอ้ ไปเร็วๆเว้ยแต่ก็ไม่มีให้เบรก โอ้ยปีนวิ่งแล้วกู เกือบไป โอ้โหโคตรช้าท่านผู้ชม70ได้มั้งเนี่ย นั่นไงคนขับในเกมก็ง่วงไอ้คนขับข้างนอกก็ง่วงแล้วนะ17 กิโล
ความเร็วเกินกรุณาลดความเร็ว
โอ้ยพี่เมื่อไหร่จะแซงได้วะ โอ้ ยจะแข็งตะแข็งตะแข็ง
คุณใช้ความเร็วเกินกรุณาลดความเร็ว
โอ้โห13 กิโล เร็วหน่อยดิวอย
คุณใช้ความเร็วเกินกรุณาลดความเร็ว ใช้ความเร็วเกินกรุณาลดความเร็ว
โอ้ย เร็วหน่อยเถอะจ้า เอ้ยอย่าดับสิ
ชิดซ้ายจากนั้นเลี้ยวซ้าย
โอ้ย6 กิโลนะครับท่านผู้ชม6 กิโลเราก็จะถึงกันแล้วนะ ชิดซ้ายเลี้ยวซ้ายนะครับเขาบอกอย่างนี้โอ้ยกระตุกว่ะคอมมันกระตุกมันเป็นอะไรวะเนี่ย
เลี้ยวซ้าย
เมืองมันโหลดแมปไม่ทันหรือเปล่า
ใช้ความเร็วเกินกรุณาลดความเร็ว
โอเค เรากำลังจะถึงจุดหมายอย่าเพิ่งดับสิเพื่อน
คุณใช้ความเร็วเกินกรุณาลดความเร็ว ชิดขวา
โอเค ผ่าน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  ไหนวะเนี่ยซ้ายขวาอ๋อต้องชิดขวาครับผม
ใช้ความเร็วเกินกรุณาลดความเร็ว
โอ้โหทางวนดีเหลือเกินท่านผู้ชม
ใช้ความเร็วเกินกรุณาลดความเร็ว
โอ้โอ้ยปีนปีนปีนท่านผู้ชมเกือบไปแล้ว เบียดซ้ายไปท่านผู้ชมเมื่อกี้นี้ กำลังจะหลับในท่านผู้ชม เบียดซ้ายรถลอยเลยเมื่อกี้นี้ นึกว่าความแล้ว
ใช้ความเร็วเกินกรุณาลดความเร็ว
แต่ที่เนี่ยนะเอาจริงแมป Japan Truck เนี่ยนะ คือแบบ ผมเห็นนี้น้อยมากเลยท่านผู้ชมไอ
ตรงต่อไป ที่นี่คือจุดหมายของคุณ
เรียกว่าอะไรนะ โอ้ ลืมซะงั้นอ่ะ อ๋อที่ซ่อมรถอ่ะน้อยมากเลยท่านผู้ชม โอเค ไม่ถอยครับจอดเลยครับผม อ๋อ level up อยู่ โอเคนะคะยืมตังค์เนี่ย ยังนะครับผม โอเคครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับผม เดี๋ยวเอาไว้จะมาพาลงเขาอีกนะ เจอใหม่ EP หน้า EP นี้ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ